นายทุนทั้งหลายเจ้าของรีสอร์ททั้งหลายมาเลยครับแปลงนี้มาเลยครับที่ดินแปลงนี้ ฮอตฮอตมากเลยนะครับเจ้าของเขาต้องการขายด่วนมากเลยนะครับแล้วก็ขายต่ำกว่าราคาท้องตลาด ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นย่านไฮไลท์ที่สุดเลยนะของเชียงใหม่เนาะก็คือย่านแถวม่อนแจมโป่งแยงปานวิมานรีสอร์ทนะครับแปลงนี้อยู่ห่างปานวิมานรีสอร์ทนิดเดียวนะครับข้างหลังนี้ก็เป็นที่ของปานวิมานรีสอร์ทละแต่ข้างหลังผมนะฮะข้างหลังผมหลังกล้องนะเป็นที่ปานวิมานรีสอร์ทแต่หลังผมนี่นะครับ กมสิบเก้านะกมสิบเก้านะเจ้าของต้องการขายด่วนมากนะครับเพราะว่าเคยขึ้นราคาเคยเคยประกาศราคาไปราคาเริ่มต้นมาเนี่ย รุนแรงมากนะครับจนตอนเนี้ย ต่ำมากๆเลยแต่เจ้าของเขาขอนะเจ้าของเขาขอว่าอย่า ใส่ราคาอ่าแล้วผมจะรีวิวยังไงไม่ใส่ราคาเพราะว่า เขาเกรงใจนะเกรงใจคนที่เอาไปวิ่งนะแต่ทีเนี้ยถ้าคนพอมีกำลังนะครับผมบอกเลยว่าคนพอมีกำลังหรือว่าเป็นนายทุนทำรีสอร์ทคนที่ทำรีสอร์ทอยู่แล้วเนี่ยแปลงนี้พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นโซนไฮไลท์เลยนะข้างหลังผมเนี้ยตรงนี้นะเป็นทางหลวงนะครับเป็นถนนทางหลวงเลยนะครับเส้นม่อนแจ่มเลยครับทางผ่านไปสะเมิงนะครับซึ่งเป็นเส้นไฮไลท์ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับเพราะว่าไฮไลท์เพราะอะไรเพราะว่าความเย็นนะความเย็นของมันหน้าหน้าหนาวนะครับเย็นมากเลยครับ โป่งแยงนะครับโป่งแยงต้องบอกว่าที่โป่งแยงนะฮอตมากราคาสูงมากนะครับแถวนี้เขาติดทางหลวงโซนที่ไม่ไกลม่อนแจ่มมากขนาดนี้นะครับติดทางหลวงนะครับเขาเล่นกันนะครับตารางวาละ สี่หมื่น บวกนะครับตารางวาละ สี่หมื่น บวกลองไปเช็คราคาดูได้นะครับแต่ถ้า ถูกที่สุดนะผมเช็คแล้วนะครับที่แปลงสวยติดทางหลวงแบบนี้นะครับถูกที่สุดนะครับไร่ละห้าล้านบาทนะครับไร่ละห้าล้านบาทหกล้านบาท แต่แปลงนี้บอกเลยว่า ผมจะให้คุยกับเจ้าของโดยตรงนะราคาบอกเลย อยู่ที่ นะต่อไร่นะครับ แต่ว่าคุณไปคุยกันเองนะ ราคาเนี่ยคุยกันเองผมไม่บอกตัวเลขชัดเจนแล้วกันครับว่ามันราคามันไม่นิ่งแต่ว่าถ้าคุณติดต่อผมมาผมจะให้คุยกับเจ้าของที่โดยตรงเลยนะครับ ถือว่าต้นทุนถูกมากตกตารางวาเนี่ยถูกกว่ารอบบริเวณ ถึงหลายเท่าเลยนะหลายเท่าเลยแปลงนี้ถ้าไม่ต้องการใช้เงินจริงๆนะครับไม่ขายนะครับ อ่าผมบอกเลยว่าแปลงนี้คุ้มค่ามากสำหรับคนที่พอมีกำลังนะครับคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะ อาจจะ break even เร็วๆเลยนะครับเพราะว่าแปลงนี้ข้อดีคืออะไร ติดน้ำตกนะครับติดน้ำตกเดี๋ยวผมจะมีภาพถ่ายทางอากาศให้ดูนะครับมีติดน้ำตกติดทางหลวงนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางผ่านนะครับเส้นทางผ่านไปสะเมิงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตามผมเลยนะครับว่า ข้างในจะมียังไงจะเป็นยังไงนะครับผมจะรีวิวดูสถานที่จริงแบบเรียวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบที่ก่อนเนาะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตามผมมาเลยครับตามมามาครับมาครับ อ่าข้างหน้านี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะโค้งมันเป็นโค้งนะครับอ่าแต่ของเราไม่ได้อยู่ตรงสันโค้งคมคมมีดนะของเราไปอยู่ท้องเขาเรียกท้องมังกรนะครับ ก็คือเป็นหลังหลังสันมีดนะครับ ก็ถือว่าทำเลใช้ได้นะครับ เก็บเงินเก็บทองได้นะครับ ฮวงจุ้ยก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับอ่าผมจะให้ดูนะครับว่า ตรงขวามือผมเนี่ยเป็นที่ของปานวิมานรีสอร์ทละ นะ ซ้ายมือแปลงเนี้ย อ่ามันจะปานวิมานจะเข้าไปลึกหน่อยนะครับเข้าไปข้างในลึกหน่อยแต่ว่าของเราอยู่ติดทางหลวงเลยนะครับอ่าจะให้เห็นถนนนะอยู่ติดทางหลวงเลยอยู่อยู่กิโลเมตรที่สิบเก้านะครับ อยู่โป่งแยงนะตำบลโป่งแยงนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะเดี๋ยวตามผมมาเลยนะผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ไปอีกสิบเอ็ดกิโลก็จะเป็นเสมิงครับถ้าใคร ทำตั้งแคมป์หรือว่าทำรีสอร์ทนะครับหรือพอมีกำลังที่จะไปบุกเบิกน้ำตกนะน้ำตกเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นลักษณะไหนนะครับช่วงหน้าน้ำจะน้ำเยอะมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราทำได้นะครับเราทำได้ก็ต้องขออนุญาตหน่อยนะครับ อ่าเราทำให้มันสวยกว่านี้ได้นะอ่าเดินมาดูนะหน้าที่นะผมจะไล่ให้ดูหน้าที่ไปเรื่อยจนถึงเข้าไปในที่ดินนะครับ อ่า ไล่ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับอ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับที่ดิน มีความขนาดกว้างกำลังดีนะครับหกไร่นะครับสามสิบสี่ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินติด น้ำตกนะครับ ติดทางหลวงนะครับแล้วที่ติดน้ำเนี่ยข้อดีเนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีบางที่อาจจะที่หายนะครับ เพราะว่าน้ำเซาะนะครับแต่แปลงนี้ที่งอกนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรผมจะพยายามเดินดูให้มากที่สุดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของเขาเคยแต่งเป็นรีสอร์ทมีต้นไม้อะไรลงเต็มเลยนะ คนซื้อเนี่ยสามารถเข้ามา ซื้อและทำกิจการได้เลยแต่ตอนนี้คือเจ้าของเขาปล่อยไปสักพักแล้วก็เลยว่าปล่อยให้มันรกร้างไม่ไม่มีคนดูแลนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจเนาะพิษเศรษฐกิจนะครับทำให้ต้นไม้หลายต้นก็ เสียหายนะก็ต้องอาจจะต้องมีการ ลงต้นไม้เพิ่มนิดหน่อยนะครับลงต้นไม้เพิ่มนะแล้วก็ลักษณะที่ดินนะดูหน้าด้านหน้าที่ดินนะครับลักษณะที่ดินเนี่ยจะมี ถนนนะภายในที่ดินนะที่เจ้าของที่เขาทำไว้หมดแล้วนะครับทำ landscape ไว้แล้วนะครับก็คือเทคอนกรีตไว้แล้วสามารถเอารถลงรอบได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเดินนะพาเดินนะดูว่ามันไปได้แค่ไหนนะครับโอเคเข้ามาในที่แล้วตอนนี้ก็จะมีลานจอดรถเนาะเล็กๆเนาะ ที่มันเป็นคอนกรีตเทแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นลานแล้วก็จะมีของต้นไม้ที่ลงนะเป็นต้นปรงเป็นต้นปาล์มนะครับ ที่ลงหลายต้นอยู่นะครับ อ่ะป้ายนะเจ้าของขึ้นป้ายไว้นะเจ้าของขึ้นป้ายไว้แต่ว่าราคาตามป้ายจะไม่ใช่ที่โดยตรงนะ ก็ถ้า ใครอยากจะคุยกับเจ้าของโทรมาหาผมได้เลยนะผมจะให้คุยกับเจ้าของโดยตรงนะเพราะว่าผมรับรีวิวที่แบบ ราคาเจ้าของเท่านั้นนะครับแล้วก็ผมไม่ไม่ไม่คิดค่านายหน้าเนาะโอเคถ้าใครมีที่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมถ้าอยากขายนะ ผมช่วยช่วงนี้นะครับใครเป็นเจ้าของขายราคาเจ้าของนะไม่ต้องเอากำไรมากเอาพอแค่เราเอาเงินไปหมุนนะ เราเราพอแค่ออกตัวได้นะครับไม่ต้องแบบให้กำไรเวอร์วังนะ ติดต่อผมมาได้เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ฟรีนะไม่มีค่านายหน้านะช่วงนี้นะ โอเคมาดูสถานที่ก่อนเนาะ อ่าตรงนี้นะที่เราจะถึงแท้งน้ำเลยจริงๆเราเอาน้ำตก ว่าเลยนะเอาน้ำตกเอาแนวน้ำตกว่าเลยนะครับดูนะ ร่มเย็นนะครับกางเต็นท์ได้นะครับทำสถานที่กางเต็นท์ได้ ด้านข้างเนี่ยจริงๆอ่าสมัยก่อน ก็ขายนะราคาถูกกว่านี้อีก แต่ก็มีคนซื้อไปแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็ทำรีสอร์ทอยู่นะครับ นี่ก็กำลังทำรีสอร์ทอยู่ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินไปถึงแท้งน้ำเลยนะ อ่าให้ดู ภาพจาก แนวราบนะแนวราบ หน้ากว้างมากนะครับติดถนนกว้างมาก ติดทางหลวงเลยนะ ใครพอมีทุนก็มาเอาเก็บไว้ได้หรือว่าถ้าเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่แล้วทำรีสอร์ทอยู่แล้วแปลงนี้ก็ทำมาค้าขายได้นะครับอ่าเห็นได้ยินเสียงน้ำไหม เห็นไหม เหนื่อยนะ <laughs> โอเค ซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ตลอดทางเลยนะ ตลอดที่เลยนะเดี๋ยวดูภาพมุมสูงประกอบด้วยนะ โอเคผมจะพาเดินดูนะ อ่าถ้าเรายืนอยู่ตรงไหล่ เขาจะตัดเป็นเบนซ์นะตัดเป็นเบนซ์ เป็น slope slope ลงไปแล้วก็ทำเป็นแนวทางเดินนะครับ ตรงมุมซ้ายของที่เนี่ยก็ยังไม่ได้เทคอนกรีตของถนนนะ ก็ แล้วแต่เจ้าของใหม่นะอาจจะปรับเป็นลานก็ได้อาจจะปรับเป็นลานกางเต็นท์ก็ได้หรือว่าทำบ้านก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมขวานะ อ่าตามผมมาเลยนะครับ ที่ดินเดี๋ยวนี้นะขายยากขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนซื้อฉลาดมากขึ้น เพราะโลกมันแคบลงไงครับ คนซื้อสามารถหาข้อมูลเข้าใกล้สื่อได้ นะครับเช็คราคาเป็นนะครับ แล้วก็ตรวจสอบได้นะครับที่ดีไม่ดียังไงติดเขตป่าไหมเป็นโฉนดจริงไหมเขาเช็คได้ง่ายๆเลยนะครับคนมีเงินระดับนี้นะ เช็คได้ง่ายๆหมดเพราะนั้น เดี๋ยวนี้มันต้องปรับตัวเนาะมันต้องปรับตัว นะมันต้องปรับตัวให้ ทันโลกนะเพราะว่าทำไมถึงขายยากเพราะว่าคุณต้องการเงินเข้าใจว่านายหน้าต้องการเงินกันทุกคนนะครับ ต้องการเงินต้องการรวยนะครับต้องการปลดหนี้ต้องการ ได้เงินก้อนมา ต่อชีวิตนะครับ แต่ทีนี้ มันทำให้วงจรมันขายยากเพราะว่าคนซื้อน่ะ ได้ราคาที่ไม่ตรงก็มีนะครับ ได้ราคาที่ กระทบนะครับกับเงินทุนที่มีอยู่นะครับบางทีเงินก็เป็นจำนวนมากนะคนหาเงินมาไม่ได้หามาง่ายๆนะครับเพราะนั้นถ้าในหน้าก็เอาแต่พอสมเหตุสมผลที่เขาได้นะที่เจ้าของได้จริงๆนะที่เจ้าของเขาจะให้จริงๆนะไม่ใช่ว่าไปบวกจะเอารวยเลยนะฮะอันนี้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในหน้าหลายคนที่ ที่ดีก็มีนะครับในหน้าหลายคนที่ พยายาม เป็นวงจรเดิมอยู่อันนี้อันนี้ผมพยายามไม่ไม่ว่าใครเนาะแต่ผม เข้าใจหัวอกเจ้าของที่นะครับโอเคมาอยู่มาดูจุดมุมขวานะเนี่ยถ้าระหว่างทางที่ผมพูดเนี่ยจะเห็นว่า มีคอนกรีตนะครับเทตลอดนะครับเทตลอดนะมาถึงมุมขวา มุมขวาเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับมีหญ้าขึ้น ตามถนนนะที่ไทยที่เทไว้นะครับ โอเค รอดมาเลยนะครับ อันนี้เราเราต้องมองภาพนะผมเข้าใจว่า คนที่ทำรีสอร์ทอยู่แล้วหรือคนที่มีเงินน่ะ น่าจะมองภาพออกหรือคนที่พอมีกำลังเนี่ย น่าจะมองภาพออกว่า มันไปปรับอีกนิดเดียวนะครับเพราะ landscape เนี่ยเจ้าของเขาก็เป็นมือโปรอยู่นะด้าน นี้เลยด้านทำรีสอร์ทเลยนะครับแต่ว่า ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะที่มันไปต่อกันไม่ได้นะก็ใครมีพอมีกำลังก็ มาสานต่อด้วยนะครับมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันนะครับอาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็น เพื่อนร่วมโลกกันต่อไปอาจจะ ได้ช่วยเหลือกันนับถือกันแล้วก็ เจอกันดิวกันยาวก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับโอเคตามทางเนี่ยจะเป็น คอนกรีตแล้วนะครับแต่ว่าดูหญ้ามันขึ้นเนาะหญ้ามันขึ้นตามตามคอนกรีตนะ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยจริงๆเคยเป็น อดอกไม้นะเป็นแปลงดอกไม้สวยมากเพราะว่ามันอยู่ตัวโค้งรับ รับกับ รับกับทำเลวิวรับกับถนนนะโค้งเนี่ยรับกับถนนที่ดินนะ แล้ว เวลาลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะโอ้โหเห็นชัดมากนะครับยังไงก็ต้องแวะนะครับยังไงก็ต้องแวะแปลงนี้นะสวยมากจริงๆ โอ้ราคานี้นี่ผมว่าถ้าคนมีเงินไม่เอานี่เสียดายแย่เลยนะฮะเสียดายแย่เลยเสียโอกาสเลยนะ เพราะว่าเขาต้องการเงินต้องการใช้เงินจริงๆนะครับ อ่าติดต่อมาได้เดี๋ยวผมไม่คุยกับเจ้าของเลยนะต่อรองกันตรงเลยนะไม่ไม่ไม่ต้องผ่านผมนะครับผมเป็นแค่คนสกรีนสแกมเมอร์ให้เฉยๆนะครับตัวเบอร์โทรเนี่ย ที่ผมลงเนี่ยเป็นเบอร์ผมก็จริงแต่ว่าผมสกรีนสแกมเมอร์ให้เฉยๆ คุณโทรมาเหอะนะถ้าคุณพอมีกำลังหรือว่าเป็นนายหน้าที่ติดทุนก็ได้นะ ก็ อย่าไปกด เจ้าของที่มากนะครับ อย่าไปกดราคาเจ้าของที่มากก็ เอาแต่พอสมเหตุสมผลนะไม่จะไปไปขูดรีดคนเขาเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับเงินเงินที่ได้มาจากความเดือดร้อนคนอื่นนะมันไม่ดีนะฮะมันไม่ดี นะก็ ฝากไว้นะครับโอเคเนี่ยผมพาเดินดูเรื่อยๆเห็นไหมครับ จะเป็นคอนกรีตเลยนะฝั่งขวาเดินลงมาเนี่ยเป็นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะวิ่งรอบได้เอารถกอล์ฟวิ่งรอบได้นะครับ ทำสำนักงานอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับทำเป็นออฟฟิศอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอารถกอล์ฟวิ่งรอบส่งคนก็ได้เป็นจุดเป็นจุดเขาจะทำเบนซ์ไว้รับรับสำหรับรีสอร์ทแล้วนะ ช่วงหน้า high เนี่ยตรงนี้หนาวมากนะครับหน้าหน้าหนาวเนี่ยตรงนี้หนาวมากแล้วมีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ สามารถทำเป็น jungle ก็ได้นะครับแต่ว่า jungle โป่งแยงเขาก็ฮอตฮิตอยู่นะ วันหนึ่งนี้ลูกค้าเยอะมากลองมาดูงานได้นะครับ ตรงนี้ก็เราลองคิดออกแบบรูปแบบการท่องเที่ยวดูนะครับ work แน่นอนนะ break even เร็วแน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมฮะป้ายเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะหญ้าขึ้นบังหมดแล้วนะครับ โอเค เนี่ยตามทางเห็นไหมครับ ตามผมมาเลยนะคนมีทุน เตรียมรับไว้เลยนะครับแปลงนี้นะครับเตรียมรับไว้เลยนะครับเจ้าของเขาต้องการ เงินมาหมุนนะครับต้องการเงินมาหมุนนะมามาปลดภาระใน ในบ้านนะในธุรกิจนะครับโอเคที่เห็นนี่นะครับเห็นไหมฮะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับทำเป็นเบนซ์เป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยรับกับตัวอาคารนะครับรับกับตัวทางเดินนะครับอ่าฝั่งขวานี่ที่เห็นนี่ยังเป็นที่เราอยู่นะฮะ เพราะว่าที่ที่ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวโฉนดให้นะ ติดน้ำทั้งหมดนะติดน้ำทั้งหมดแล้วก็ติดทางหลวงนะครับขอบขอบจากจากน้ำตกมาจนถึงรอบที่นะชนแนวเขตนะก็เป็น ลำห้วยเป็นน้ำหมดเลยนะครับ โอเคฝั่งขวามือนะครับขวามือผมนี่นะ เป็นอาคารที่เขาสร้างเป็นศาลานะครับ ก็ประหยัดเงินสำหรับ เจ้าของใหม่ นะครับ เขาก็ยกให้ไปเลยนะครับแล้วแต่เจ้าของใหม่ได้เลยนะครับ โอเคผมพาเดินมาจน จะรอบที่แล้วนะครับ ที่ดินหกไร่สามสิบสี่วานะครับ ตก ต้นทุนถูกมากอ่าบอกงี้ต้นทุนถูกมากนะครับก็ผมผมอาจจะเผลอหลุดเรื่องราคาไปนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไป คิดเอาเองนะครับไปไปประมาณการเอาเองนะคือเจ้าของที่เขาอยากให้รีวิวแบบไม่บอกราคาอันนี้คือลำบากใจมากเลยนะครับถ้าอยากจะขายก็ต้องบอกราคาเนาะแต่ว่าทีเนี้ย บอกเลยคุยกับเจ้าของที่ตรงเลยนะแปลงนี้ถูกกว่าต้นทุน ของที่ติดถนนใกล้ม่อนแจ่มแถวเนี้ย ทางหลวงนะ หลายเท่านะครับหลายเท่านะ อ่าทางซ้ายมือผมนะเป็นน้ำตกนะเดี๋ยวภาพมุมสูงจะเห็นชัดนะครับ ใครพอมีทุนก็มาปรับปรุงได้นะครับมาทำให้มันสวยขึ้นได้มาทำให้น้ำตกมันไหลแรงขึ้นได้นะครับมาทำเป็นฝาย นะมันมีวิธีการของมันอยู่นะครับใน ตามสไตล์คนทำรีสอร์ทเนาะตามสไตล์คนที่บุกเบิกรีสอร์ทมาหลายแปลงนะอ่าแล้วก็จะเป็นทางขึ้นวนไปเห็นแท้งน้ำเมื่อกี้นะนึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมครับแท้งน้ำที่ผมพาเดินนะครับโอเค ทั้งหมดเนี่ยที่เหลือเป็นที่งอกหมดเลย หกไร่สามสี่วานะที่เหลือไปที่งอกหมดเลย ใครพอมีทุนนะมีกำลังนะ มาเอาไว้เลยนะครับ บอกเลยนะคุ้มนะคุ้มมากจริงๆนะครับอยากให้ได้นะครับแล้วก็อยากจะช่วยเจ้าของด้วยนะอยากจะช่วยเจ้าของให้ได้ไวๆนะครับเพราะตอนนี้นายหน้ากำลังวิ่งกันเยอะมากเลยนะครับเยอะมากแปลงนี้เพราะว่ามันถูกที่สุดแล้วนะสำหรับที่ดินลักษณะนี้นะติดทางหลวงนะ ลองไปไล่ดูนะ ความสวยงามแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเลดีแบบนี้นะครับ มันมีแปลงข้างหน้าก็จะยังราคาสูงกว่านะ แล้วก็ที่ติดกันเนี่ยจริงๆก็รู้จักผมก็รู้จักเจ้าของอยู่ก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วที่ราคาถูกกว่านี้นะก็คือมันไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่โป่งแยงนะที่โป่งแยงที่ม่อนแจ่มนะ มันเป็นโซนที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้อยู่นะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเช็คดีๆนะครับเช็คดีๆที่แปลงนี้ปลอดภัยครับปลอดภัย เดี๋ยวผมเช็คในแอปให้เนาะแล้วก็ลงเนาะ จริงๆมันมีทั้ง เสี่ยง โดนเต็มๆและไม่เสี่ยงเลยไม่มีไม่มีมลทินเลยก็มีนะครับแปลงนี้นะอยู่ในขั้นที่ ไม่เสี่ยงเลยนะครับแต่ถ้า บางแปลงเนี่ยจะมีหมายเขาเรียกหมายอารุกป่าที่ข้างบนเนี่ยจะมีหมายอยู่ สองพัน กว่าแปลงมั้งถ้าจะไม่ผิดนะมันมัน มันมีอยู่นะเพราะผมก็ เล่นที่แถวนี้อยู่ มานานแล้วนะ หมายอารุกป่าหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไม่ลุกป่านะครับ การใช้แผนที่ สองใบนะครับระหว่างกรมป่าไม้อุทยานแล้วก็ที่ดินนะครับ มันทำให้สเกลไม่ตรงกันเนาะ แล้วที่ดินออกโฉนดไปโดยใช้สเกลของ ที่ดินนะครับของกรมที่ดินเนาะ แล้วตอนนี้มีปัญหาว่าอนาคตถ้าปรับเปลี่ยนแผนที่นะครับ เขาจะเอาคืนไหมอ่าอันนี้อันนี้คือที่ที่สุ่มเสี่ยงที่ผมบอกนะแต่ที่เสี่ยงคือเข้าเลยนะ ที่เสี่ยงคือเข้าเลยเต็มๆนะทั้งทั้งของกรมที่ดินและของ ป่าไม้อุทยานนะครับ ที่ ที่แบบว่า สุ่มเสี่ยงนะครับ สุ่มเสี่ยงก็คือมีหมายอาจลุกป่าอันนี้ก็ยังพอซื้อได้นะแต่เรื่องของ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของที่มันต้องมาไปไล่เบี้ย ผู้เสียหายนะครับแล้วก็ไล่เบี้ยคนที่กระทำความผิดเพราะฉะนั้น คนที่กระทำความผิดเนี่ยทั้งประเทศนะมูลค่ามันค่อนข้างสูงเนาะก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดินที่ออกโฉนดนั่นเองนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการไล่เบี้ยที่ยากลำบากมากมันออกมานานมากนะเพราะฉะนั้น วันแมปนะที่จะออกมาเร็วๆนี้มีแนวโน้มนะครับผมไม่ได้ไม่ได้บอกฟันธงนะ มีแนวโน้มว่า จะกลับมาใช้สเกลของกรมที่ดินเนาะเพราะว่า ลดแรงเสียดทานในการที่จะต้องไล่เบี้ยผู้กระทำความผิดนะครับลงนะ โอเคเราพูดมากก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวให้มัน เป็นไปตามขั้นตอนของเขาเนาะก็วันเรื่องวันแมปเนี่ย เขาคาดการออกมานานแล้วนะครับ เรื่องนี้นะโอเค เราเสริมสาระแค่นี้เนาะ เดี๋ยว ถ้าใครเจ้าของที่อยากจะขายที่ดินนะครับ ขอเป็นเจ้าของที่นะครับ ที่อยากจะขายที่ดินจริง ๆ เดือดร้อนมีความเดือดร้อนต้องการขายที่ดินจริง ๆ ผมรีวิวให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่านายหน้านะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่ห่างไกลนะ ก็ ผมขอค่าน้ำมันหน่อย แค่นั้นเองครับ เพราะว่าผมมีค่าใช้จ่ายแล้วคนติดต่อเข้ามาเริ่มเยอะละผมลงไปไม่กี่คลิปเนี่ยเริ่มเยอะละ นะช่วยเหลือเจ้าของที่กันเนาะทุกทุกคนเดือดร้อนนะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดือดร้อนหมดประเทศไทยเนาะครับ อ่ะโลกมันแคบลง นะสื่อมันเข้าถึงได้ง่ายนะการเช็คอะไรมันง่ายเนาะวันนี้ต้องมีความซื่อตรงนะขายที่ก็ต้องมีความซื่อตรงนะครับ มันโลกมันเปลี่ยนแล้ว การไม่ซื่อตรงไม่ได้เลยนะฮะคนมันโดนหลอกคนมันบอบช้ำกันมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นความจริงใจความซื่อตรงสำคัญที่สุด นะครับ ในการทำธุรกิจยุคใหม่นะเพราะคนซื้อ พอใจซื้อนะครับ ราคาสูงไม่ว่าแต่ขอให้อย่าหมกเม็ดนะครับอ่าใครเห็นด้วยนะ กดโอเค หรือว่าเห็นด้วยตามผมหน่อยนะครับ นะใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ